จ้ะเห็นไหมเป็นแหน่ๆเต็มเลย จ้ะทางนู้นดูสิ รออีกสัก2 วันมาเก็บน่าจะพอดีเนาะตรงนี้ หวังว่าจะได้มาเก็บเนาะไม่มีใครเก็บก่อนหรอกเนาะ นี่จ้ะเห็ด2 วัน 3 คืนก็โตไวอยู่จ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะวันนี้เอาลูกสาวมาถ่ายวิดีโอให้ดูเขาใส่เกงขาสั้นมา บอกแมลงเยอะแมลงเยอะก็ไม่เชื่อกันจ้ะดู จะเป็นยังไงค่อยดูเลยจ้ะตากล้องใหม่จ้ะวันนี้ตากล้องใหม่ <laughs> ลูกสาวมาเป็นตากล้องให้จะมาเก็บเห็ด จ้ะวันนี้ก็แดดดีจ้ะ หาดูเห็ดดูดิลูกตามองข้างทาง
มองพื้นอยู่
มองพื้นอยู่กลัวอะไรดำพื้นหญ้าหน้าเดินจะตาย จ้ามาเช้าเห็ดที่เก็บมาเมื่อวันก่อนจ้ามาเช้าเห็ดที่เก็บมาเมื่อวันก่อนน้อยก็ลวกแล้วรอมันเย็นแล้วก็จะแพ็คใส่ ถุงเก็บในตู้เย็นช่องฟิตไปกินนานๆเก็บในตู้เย็นเก็บในช่องฟิต <laughs> นี่จ้าทุกคน แล้วนี่จ้าทุกคนมาถึงป่าเห็ดแล้วเห็ดยังอยู่ นี่จ้าทุกคนมาถึงป่าเห็ดแล้วจ้าเห็ดยังอยู่ยังไม่มีคนขโมยจ้ะนี่จ้ะ ไหนไปดูสิลูกแต่แม่ทำทางให้จะได้เดินง่ายๆ
ไหนบอกไม่ต้องเข้าไปไง
นี่จะเห็ด
หลอกลวง
แล้วนี่จะเห็ดที่น้อยมาเห็นเมื่อวันจันทร์นะจ๊ะนี่มันเป็นวันพฤหัสก็ผ่านไป2 วัน 3 คืนนะจ๊ะ2 วัน 3 คืน จะเห็ดก็โตขึ้นประมาณนี้เห็นไหมที่น้อยมาถ่ายให้ดูเมื่อคลิปก่อนนู้นนะจ๊ะ ยังเก็บได้อยู่จ้ะสวยสวยงามสวยงาม จ้ะ เว้นมาถ่ายเลยแม่จะเก็บ จ้ะ ยังพอได้กินอยู่จ้ะยังไม่แก่จนเกินไป อือหือ อุ๊ย ต่ำๆอย่างนี้บางทีมันจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เก็บแต่ทางบนๆก็พอจ้ะ จ้ะยังงามอยู่ยังโอเคอยู่ หนูจะล้มเหรอ เหรอ กิ่งไม้นั่นมันผุนะ กิ่งไม้มันผุนะ เดี๋ยวมันล้มนะ เต็มขอนเลยจ้ะ คนเดียวกลับบ้านเลยจ้ะพี่น้องวันนี้
แป๊บนึงนะ
โอ้หนูเหยียบเห็ดแม่
ไปเหยียบดิ
เอา
อืม
จับขอนนี่จับอันนี้เบนจับอันนี้เออ
มันจะลงไปข้างล่าง
เอาละ จ้ะเออ ตรงนี้นะใช่ปะ
อืม
อุ้ย ใช่กิ่งไม้ที่แม่เหยียบมันจะหักเหรอลูก ดูเถอะจ้ะ จ้ะข้างหลังมันยังสวยๆตรงนี้ช่อจะไม่ค่อยใหญ่จ้ะดูตอนมันงอกก็รู้ละ ถ้าเห็ดที่เกิดตามขอนที่นอนแบบนี้จ้ะมันจะเป็นช่อไม่ค่อยใหญ่เนี่ย ถ้าขอนนอนเนี่ยถ้าเป็นตั้งตามต้นไม้น่ะมันจะเป็นช่อใหญ่ เหมือนสปอร์มันไหลให้มันยาว ใหญ่ประมาณนี้จ้ะ จ้ะอย่างนี้ก็กำลังสวย ถ้าเกิดตามขอนไม้นอนนะจ้ะเห็ดมันจะเป็นประมาณนี้จ้ะ จะไม่ใหญ่ ถ้าตั้งอุ๊ยโอ้ยหนามอะไรก็ไม่รู้เนี่ยทิ่มมือแม่เบน เก็บเห็ดบนป่าก็ลำบากนะ แต่ก็ชอบอะจ้ะ โอ้ย จ้ะ สวยงามเหมือนเดิม อุ้ย หนักแล้วจ้ะ เก็บวางไว้ตรงนี้ก็ วันนี้ ขอนเดียวเต็มถุงเต็มถังเลยจ้ะ แล้วเห็ดมันก็อยู่ขอนสูงๆลอยๆเงี้ยจะมันจะสะอาด จะไม่ค่อย มีหนอน ข้างล่างอย่างเงี้ยจ้ะ เห็นไหมลูกนี่นะ จ้ะ ข้างล่างนี้จะมี ลองซูมมาใกล้ๆก็ได้ลูกซูมมา อุ้ยไม่ได้ จ้ะแอบมุดอยู่อย่างเงี้ยจ้ะ อย่างเงี้ย นี่จ้ะทุกคน เต็มถุงเลยจ้ะ จะว่าไปมันก็แก่ไปนิดนะจ๊ะเห็ดวันนี้แต่ว่าความที่ว่ามันช่วงนี้มันไม่ค่อยฝนตกชุกมันก็ดูไม่เละเทะอะจ้ะมันก็ยังดูสดใสอยู่ ถ้าช่วงฝนตกซุก ถ้าช่วงฝนตกซุกก็จ้ะมันจะดูมันเห็ดจะเน่า มาตรงนี้มาตรงนี้เป็นตรงนี้ เฮ้ยเห็นไหมข้างหลังมันงาม เก็บเกลี้ยงเลยจ้ะ นี่จ้ะทุกคนร้อยลูกสาวทำเห็ดหัก ให้มาถ่ายทำเห็ดหักตั้งหลายดอกเนี่ยตรงนี้ ช่วยไม่ได้เลยโอ้ เละเลย ให้มันติดแน่นจังเลยลูกตรงนี้ เดี๋ยวมาตรงนี้ลูก จ้ะ ถ้ามันมีเปลือกไม้อยู่จะเห็ดจะงอกพอเปลือกไม้หลุดหมดเห็ดก็ไม่งอกแล้วไม่เคยสังเกต ปีแรกที่เรามาเก็บอีต้นที่มันเคยงอก พอเปลือกไอ้พวกนี้มันกระเทาะหลุดหมดนะ เห็ดก็ไม่งอกเลยจ้ะ จ้ะ งามอยู่งามอยู่ นี่จ้ะ อ๋อ สองดอกนี้ เห็ดขอนนี้เก็บง่ายดีจัง เห็ดขอนนี้เก็บไม่ยากอะ เห็ดขอนนี้เก็บไม่ยาก <laughs> มันลอยๆสะอาดดี ถ้าอยู่ต่ำๆแล้วมันจะติดดินแล้วมันจะไม่ค่อยสวยอะเห็ด จ้ะหมดยังลูก อยู่ตรงนู้นหน่อยนึงแม่ไม่เอาแล้วเอาแต่ตรงนี้แหละ แค่นี้ก็เต็มแล้ว จ้ะ อุ้ย เต็มถุงแล้วจ้ะ อุ้ยอยู่ตรงเท้าหนูอันนึงลูกเก็บเห็นไหมหนูเก็บเลยเอามือเก็บ เก็บได้เปล่า มีดอกงามอยู่ตรงนั้นดอกหนึ่งสีเข้มดีน่ะเก็บเป็นป่ะน่ะโอ้ยจ้ามาช่วยเก็บเห็ดได้ตั้ง2-3 ดอก นี่จ้ะได้เต็มถุงอันนั้นพอดีเลย เก็บเกลี้ยงเลยจ้ะวันนี้ จ้ะเก็บเกลี้ยงเลยจ้ะก็เหลือเศษนิดๆหน่อยๆไม่ถึงขนาดเกลี้ยงหรอกจ้ะ ขอนเดียวเต็มถุง ช่วงมันออกก็ต้องรีบเก็บจ้ะมันก็ออกเป็นช่วงๆเวลาไม่มีก็ไม่มีหากินจะไม่มี แล้วเขาออกก็ต้องรีบเก็บรีบกอบโกยเอาไว้จ้ะน้ำขึ้นให้รีบตักประมาณนั้นเลยจ้ะ เห็ดงอกก็ต้องรีบเก็บนะพี่น้อง <laughs> น้ำขึ้นรีบตักเห็ดงอกก็ต้องรีบเก็บ เอาลูกสาวไปไหนละหนีหายไปแล้วพี่น้อง นู่น เดินเที่ยว
นี่อะไรอะเห็นแต่ป่า
เอ้าป่าสิสวยดีหนูไม่ชอบป่า
เนี่ยหนูไม่ชอบป่าหนูชอบแม่น้ำ
ชอบแม่น้ำก็เดินลำคลองเดี๋ยวแม่พาไปดูแม่น้ำไปตรงนี้เดินไปใกล้ๆจะเดินไปตรงไหนก็เป็นแม่น้ำนะลูกสาวบอกไม่อยากเดินป่าอยากเดินแม่น้ำ จะเดี๋ยวเดินไปตรงนู้นก็เป็นแม่น้ำละนี่ไง แม่น้ำเห็นเปล่า ตรงนี้แม่ก็มาเลาะบ่อย แต่ตรงนี้จะไม่สวยเท่าทางนู้นทางนู้นสวยกว่า แม่มาตรงนี้ไม่ค่อยสวย จ้ะ
อยู่ใกล้แม่น้ำแล้วเย็นขึ้นตั้งเยอะ
น้ำใสมากเลยจ้ะ ทางนู้นอะที่แม่เคยชอบไปถ่ายทางนู้นจะสวยกว่า จะทางขึ้น ต้องปีนขึ้นไปบนนั้นนะจอดรถจอดไว้ข้างบน ชันมากเลย โอ้หอบเลยจ้ะพี่น้อง จะขึ้นไม่ไหว ลูกสาว
แก่แล้ว
ขึ้นไม่ไหวชันมาก